ยินดีต้อนรับกลับสู่ MK Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปชม Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่สร้างความฮือฮาในโลกของรถยนต์ไฟฟ้า มาดูกันว่าทั้งภายนอกภายในและสมรรถนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เริ่มจากภายนอก Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ด้านหน้าที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น เส้นสายดูเฉียบคมและมีความแอโรไดนามิก ไฟหน้า แอล อี ดี แบบใหม่ดูบางและทันสมัยส่วนด้านหลังก็ถูกปรับให้ดูเรียบง่ายและมินิมอล ล้อแบบใหม่ช่วยเพิ่มทั้งความสปอร์ตและประสิทธิภาพในการขับขี่ หากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต ภายในยังคงความล้ำสมัยตามสไตล์เทสลาด้วยดีไซน์ที่สะอาดตาและเงียบสงบ แผงแดชบอร์ดหุ้มด้วยวัสดุพรีเมียม พร้อมไฟตกแต่ง ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หน้าจอกลางขนาด สิบห้า นิ้วยังคงเป็นจุดเด่นพร้อมระบบที่ตอบสนองเร็วขึ้นผู้โดยสารด้านหลังยังมีหน้าจอควบคุมอุณหภูมิและความบันเทิงของตัวเอง และระบบเสียงก็ยอดเยี่ยมมาก ในด้านสมรรถนะเทสลาไม่ทำให้ผิดหวังรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dual Motor สามารถเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ สี่จุดหนึ่ง วินาที ส่วนรุ่น Long Range วิ่งได้ใกล้กว่า ห้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวลและลดเสียงรบกวน ด้านราคารุ่นพื้นฐานขับเคลื่อนล้อหลังเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท รุ่น Long Range ราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท และรุ่น Performance ประมาณ สอง ล้านบาท Tesla ยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ นี่คือรีวิวเต็มของ Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง MK Auto Review ขอบคุณที่รับชมครับ